สวัสดีจ้า คำเลาะ Channel มื้อนี้คำเลาะขอเสนอเมนู นั่นก็คือหมูนึ่งบักนาว เฮามาเริ่มต้นเฮ็ดกันเลยพี่น้องจ้า พอได้หมูออกจากตู้เย็นมาแล้ว หมูนี่ก็แข็งนะคะ เพราะว่าแช่ไว้ถ้ากินหลายมื้อแช่ไว้ถ้ากินโดนนะนะจ๊ะ อุปกรณ์เฮาก็เตรียมพร้อม มีครก มีสาก มีเขียง มีมีด พร้อมครบครัน ได้หมูมาแล้วเฮาก็มาแงะหมูออก แงะหมูออกจากกันมันมีสองตอนในถุงเดียวนะคะ เพราะว่าเอาแช่เย็นไว้ เอาแช่ฟรีซไว้ มันจั่งได้กินโดน หมูหลายได้หมูมาหลายนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็นำหมูมาซอยนะคะ พี่น้องคะ ซอยให้พอดีปากพอดีคำเด้อ ซอยให้พอดี พอดีกินง่ายๆนะคะ คันผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ซอยใหญ่ ผู้ใดมักตอนน้อยก็ซอยน้อยๆบางๆก็ได้ พอดีงามๆนะคะ นี่เห็นบ่ บางงามบ่ อันนี้บ่มีสูตรตายโตเด้อนะคะ บ่แม่นสูตรตายโตสำหรับในการทำหมูนึ่งมะนาว คันผู้ใดมีสูตรน้ำจิ้มเด็ดๆ กะคอมเมนต์มาได้เด้อนะคะ ทักมาบอกนำแหน่ สิได้ปรับเปลี่ยนสูตรน้ำจิ้ม สำหรับสูตรน้ำจิ้มของคำเลาะ Channel อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ พอแต่ซอยหมูแล้วเรียบร้อย บัดทีนี้ก็เอาเกลือมาคั่นนะคะ คำเลาะจะคั่นเกลือตลอด คั่นเฮ็ดหยังหลายคนถาม คั่นแก้คาวพี่น้องจ๋า เอาเกลือมาคั่นน้ำคาวออกนะคะ ทุกเมนูเลยถ้าเป็นอาหารดิบ คำเลาะก่อนที่จะหมักก็ต้องเอาเกลือมาคั่นน้ำคาวมันออกซะก่อนนะคะ หลายคนก็สงสัยว่า เอ้า ช่วงนี้บ่ได้ไปหาเลาะหาเที่ยวไสบ่ บ่จ้า บ่ได้ไปเที่ยวไสดอก โควิดยี่ห้อใหม่ก็มาอีกแล้ว ก็เลยอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซะก่อน เป็นอันที่เรียบร้อยในการคั่นในการหมักหมูของเฮา บัดทีนี้มาซอยกะหล่ำมา บาดนี้ กะหล่ำก็กะหล่ำเหลือ เหลือก็เหลืออยู่ในตู้เย็น <laughs> แต่อีตนสาดคัก ผักหญ้าก็เหลือในตู้เย็นก็มีส่ำนี้ล่ะนะคะ บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปหาซื้อผักซื้อหญ้ามาไว้ นี่เห็นบ่เขียงกะตะลิโตน ตะลิโตน มื้อนั้นได้หมูมากะมาสับหมู สับหมูเขียงกะบิ่น <laughs> อะ ซอยผักชีต่อพี่น้องจ๋า ซอยผักชีหอมสันตัวละ ผักชีหอมแล้วก็มาแกะกระเทียม กระเทียมกะกลีบน้อยหน่อย ได้กระเทียมมาจากตลาดซอกกราว ได้มามัดหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะ เอ้า กระเทียมก็ได้ นั่นเห็นบ่ เรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ก็สิซอยกระเทียมซะเด้ โอ้ย ลืมข้าว ซอยบ่ได้ ซอยบ่ได้ บือก่อน บือก่อน ซอยบ่ได้ เอาไปล้างซะก่อน พอแต่เฮาซอยกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เฮาจะเอามาเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ จะมีกระเทียม พริก บักนาว ประมาณนี้นะคะ น้ำปูน้ำปลาเบื้องต้น อะ กระเทียม กะหล่ำปี ผักชี บักนาว บักพริกนะคะ ซอยเป็นที่เรียบร้อย หมูเฮาก็หมักแล้วเรียบร้อยแล้ว หมูเตรียมที่จะลวก แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ นี่เห็นบ่ หมู น้ำจิ้ม ผัก อันนี้เอามาฮองนะคะ ผักกะหล่ำที่ซอยบางอย่างนี่แหละเอามาฮอง บัดเฮาก็เอาหมูมาลวกนะคะ ลวกหมู ลวกหมู อย่าเอาสุกหลายเด้อ เอาพอสะดุ้งนี่ล่ะ พอกินกรึบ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 แน่ แต่ก็สุกอยู่ผ่านน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนก็เดือดเติบอยู่นะคะ อ่ะ ตักใส่จานมาที่นี่ นี่เห็นบ่ ตักใส่จานมาเรียบร้อย เป็นจั่งใด เอาน้ำจิ้มมาหวด หวด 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 สำหรับสูตรน้ำจิ้มนะคะ คำเลาะมีอยู่ใต้คลิปเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า ตาแซ่บบ่ หมูนึ่งบักนาว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคำเลาะ Channel แน่เด้อพี่น้องค่ะ